สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ลานคนเมืองนะครับ วันนี้มาร่วมกันเฉลิมฉลองนะครับ วันสงกรานต์ได้เป็นมรดกโลกนะครับท่านผู้ชมสนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ดูแล้วก็สนุกสนานกันเลยนะท่านผู้ชม ม่วนหลายม่วนหลาย ถ้าไม่อายนี่จะเข้าไปเต้นด้วยเลยนะเนี่ย <laughs> คอนเซปต์ของวันนี้ก็คือจะเป็นขบวนแห่สี่ภาคนะท่านผู้ชม ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภาคกลางนะครับกลองยาวนะครับท่านผู้ชม สนุกสนานนี่ฮะ สาวๆนางรำที่นี่น่ารักทุกๆคนนะครับท่านผู้ชม แต่เข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้เพราะว่าวันนี้คนเยอะก็คือ ได้แค่ซูมเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็คือสนุกสนานมากเลยนะครับ น้องๆที่รำอยู่นี่จะเป็นน้องทองกวาวนะครับ เป็นตัวแทนของภาคกลางนะครับ แล้วก็มีหัว หัวอะไรใหญ่ๆ <laughs> คนหัวโต รำใส่กลองยาวนะท่านผู้ชม ตอนนี้นางรำทุกๆท่านกำลัง รอท่านประธานมาเปิดงานนะครับ วันนี้นะครับ วันฉลองวันสงกรานต์โลกนะครับ ก็คือนายกรัฐมนตรีนั่นเองนะครับกำลังเดินทางมานะครับ ตอนนี้ท่านประธานก็เดินทางมาถึงแล้วท่านผู้ชม ท่านประธานใส่เสื้อสีขาวนะครับ นายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็มีผ้าขาวม้าคาดพุงด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมี นางงามนะครับ รองอันดับหนึ่งของจักรวาลนะครับ รองนางงามจักรวาลนะครับ คุณแอนโทเนียโพซิลนะครับ ก็จะมาเป็น นางสงกรานต์ของเราวันนี้นะครับ เป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนางรำที่จะเข้าร่วมขบวนแห่ ก็คือคอนเซปต์ของ วันสงกรานต์ก็คือ ประเพณีแห่ ของภาคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้ ภาคเหนือนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นตัวแทนขบวนแห่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาวงาม ของภาคอีสานนะครับท่านผู้ชม ชุดแต่ละชุดสวยๆนั้นนะครับ ก็จะมีชุดเป็นชุดสาวภูไทย สาว หลายๆเผ่าเหมือนกัน แต่ก็ สวยๆทั้งนั้นเลย ถัดมาตอนนี้ก็จะเป็นสาวๆภาคใต้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ เหมือนตัวตลกอะ เรียกไม่ถูก ของภาคใต้นะครับ พญานาคมาแล้วท่านผู้ชม อันนี้เป็นพญานาคห้าเศียรนะครับ ต้องใช้คนเชิดเป็นสิบเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้าเศียรน่าจะ เอ่อมีคนสามคนนะ เพราะว่าหนักมากนะครับ ห้าเศียรนี้หนักมาก ต้องต้องเชิดสามคน แล้วแล้วก็ด้านด้านด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็หลายคนเหมือนกัน ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ แต่ดูแล้วอลังการมากๆ
นธรรมของมนุษยชาติ ณ ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะ
As we both are serving you as the master of ceremony, we wish to extend a very, very warm welcome to all distinguished personalities to witness this magnificent event filled with joy, pride, and honor on the official announcement of Songkran in Thailand.
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ กระทรวงวัฒนธรรม
การแสดงนี้นำแสดงโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับ สวยสดงดงามจริงท่านผู้ชม ขณะนี้ก็จะเป็นการแสดง นางสงกรานต์ เข้ามาในเวทีแล้วนะครับ ก็คือนางสงกรานต์ทั้งหกนะครับ แต่คนที่เจ็ดก็คือแอนโทนีโพซิลนะครับ จะมาตามหลังนะครับ ก็คือให้นางสงกรานต์ทั้งหกนี้ขึ้นบนเวทีก่อนนะครับ เพราะว่าคนสวยต้องมาทีหลังนะครับท่านผู้ชม นางสงกรานต์ทั้งหกนี้ก็จะมี ก็เรียกอะไรนะ พาหนะเหรอ ที่เป็นเหมือนบอดี้การ์ดอะ ถ้าสมัยนี้ก็เรียกบอดี้การ์ดอะ ก็คือจะจะมีบอดี้การ์ดมาด้วย เป็นนกบ้าง เป็นลิงบ้าง เป็นอะไรบ้างแล้วแต่แต่ละวันนะท่านผู้ชม ก็คือหก หกนางนะ แต่นางคนที่เจ็ดยังไม่มานะ ต้องรอนิดนึงนะ อยากเห็นคนสวยต้องใจเย็นๆ หลังจากนางสงกรานต์ทั้งหกขึ้นบนเวทีแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็น ขบวนแห่นะครับ สี่ภาคนะครับท่านผู้ชม ขบวนแห่สี่ภาค สวยสดงดงามมากเลยนะท่านผู้ชม รอดูกันนะครับ นางสงกรานต์ทั้งหก สวยๆเท่านั้นเลยท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชม ภาคเหนือมาแล้วท่านผู้ชม ภาคเหนือ เนี่ยกำลังออกมานะมีตุงมีอะไรออกมาสวยงามมากท่านผู้ชม นางรำภาคเหนือนะครับ สาวเหนือเจ้าสาวเหนือ จะมีทั้งหมดสี่ภาคนะท่านผู้ชม แต่ภาคเหนือออกมาก่อนเนาะ สวยสดงดงามเนาะ มีฟ้อนเล็บไหมเนี่ย มีแม่ยิงสาวชาวเหนือ ขี่จักรยานด้วยนะท่านผู้ชม น่ารักมากเลย เป็นเอกลักษณ์มากๆเลย สิ่งที่ขาดไม่ได้ของภาคเหนือก็คือ เห็นไหมท่านผู้ชม กลองสะบัดชัยจะเป็นกลองสะบัดชัยที่มีชื่อเสียงของภาคเหนือนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือเลยนะครับ กลองสะบัดชัยนะครับ มองเห็นไหมท่านผู้ชม ภาคเหนือแสดงเสร็จแล้วท่านผู้ชมกำลังวิ่งเข้าไปหลังเวทีนะครับทายดูซิว่าภาคไหนมาต่อ ภาคอีสานท่านผู้ชมกำลังมาครับ เห็นไหมท่านภาคอีสาน ตุงภาคเหนือกับภาคอีสานไม่เหมือนกันนะ ตุงก็คือธงนั่นแหละ แต่ว่าของภาคอีสานก็จะเป็นอีกอีกแบบหนึ่ง เป็นตุงอีกแบบหนึ่ง ก็น่ารักเป็นคนละอย่าง เอกลักษณ์ เอกลักษณ์ก็คือแตกต่างกัน แต่ว่าก็คือสวยงามทั้งสอง ทั้งสองภาคเริงรื่นชื่นสงกรานต์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคอีสานนั่นเองท่านผู้ชม สวยสดงดงามจริงครับท่านผู้ชม ตอนนี้นางสงกรานต์ทั้งหกก็อยู่ยังอยู่บนเวทีอยู่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้นางสงกรานต์คนที่เจ็ดคือแอนโทเนียโพซิลยังไม่มานะครับ เดี๋ยวสักครู่คงจะมาแล้วล่ะท่านผู้ชม รอดูต่อไปเนาะการแสดงไล่ลำของภาคอีสานก็จะเน้นความสนุกสนานนะท่านผู้ชมสนุกสนานนะครับ ดูแล้วก็น่าไปลำด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วภาคใต้มาแล้วท่านผู้ชมภาคใต้ แอนโทเนียจะมาตอนนี้แหละตอนภาคใต้นี่แหละเดี๋ยวสักครู่ก็เจอนะครับเดี๋ยวคงมาครับ เอกลักษณ์ของภาคใต้ที่เด่นๆก็คือจะเป็นทะเลนะครับท่านผู้ชมเขาก็เลยมีธง เป็นธงเป็นน้ำทะเลนะครับมาเป็นจุดจุดเด่นนะครับแล้วก็มีตัวตลก ชื่ออะไรนะไอ้เท่งอะไรนะ ไอ้เท่งอะไรสักอย่างนี่แหละของภาคใต้อะที่เป็น นางตะลุงอะ ไอ้เท่งมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็จะมีนางรำสวยๆนะครับ แต่งตัวเต็มยศนะครับมาลำ ก็เป็นเอกลักษณ์ของภาคภาคใต้นะครับเป็นทะเลแล้วก็เป็นเหมือนหนังตะลุงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมแล้วก็โนราเนาะ โนรานี่ก็ดังของภาคใต้ ก็จะเป็นเอกลักษณ์เด่นๆของเขาเลยแล้วก็โนราก็ได้เป็นมรดกโลกแล้วด้วย แอนโทเนียโพซิลมาแล้วท่านผู้ชมแต่ว่า คนเยอะเข้าไปไม่ถึงนะท่านผู้ชมต้องต้องใช้โทรศัพท์ซูมเอานะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชม แอนโทเนียมาแล้วนะครับ อยู่บนเวทีเรียบร้อยแล้วสวยสดงดงามมากท่านผู้ชมเป็นนางงาม นางสงกรานต์คนที่เจ็ดนะครับที่เด่นที่สุดนะครับเนี่ยครับมาแล้วครับแอนโทเนียเห็นไหมครับท่านผู้ชม ภาคสุดท้ายก็คือภาคกลางท่านผู้ชม ตอนนี้ ภาคกลางก็สนุกสนานเฮฮากันเหมือนกันนะท่านผู้ชมเป็นรำกองยาวนะเพราะว่า ภาคกลางนี่จะเน้นรำกองยาวเป็นเอกลักษณ์ของภาคกลางเลยนะครับน้องแอนโทเนียโพซิลนะครับอยู่บนเวทีแล้วนะครับ นางสงกรานต์คนที่เจ็ดมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเข้าไม่ถึงเพราะว่าคนเยอะก็คือต้องซูมเอานะท่านผู้ชม ไฮไลท์ของเรามาถึงแล้วท่านผู้ชม พญานาคห้าเศียรนั่นเอง ดูแล้วอลังการมากเลยท่านผู้ชม เป็นมนต์ขลังเลยนะท่านผู้ชม ต่างชาติมองแล้วตะลึงกันเลยท่านผู้ชม เพราะว่าไม่เคยเห็นพญานาค ต่างชาติคิดคงคิดว่าเป็นงูนะ <laughs> เขาไม่ค่อย
สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม
รู้เท่าไหร่
Ladies and gentlemen, this is really a showcase of magnificence of Songkran all over the kingdom.
คุณแอนโทเนียโพซิลรองอันดับหนึ่ง มิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม นะคะ รับบทแสดงเป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การแสดงชุดนี้โดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทุกท่านด้วยค่ะ
Another round of big applause to the students and performers from Bandit Phatthanasin Institute of Fine Arts, Ministry of Culture, for featuring all the four
นำเสนอร้อยเรียงออกมาเป็นทั้งหมด สาม ขบวนนะคะ ขบวนที่หนึ่ง ขบวนอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์
บ่าวนัทสวัสดีบ่าวนัท
ขบวนที่สองขบวนตำนานนางสงกรานต์ ขบวนที่สาม ขบวน